2021 Nissan Terra หล่อ เท่ แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น วันที่ 25 พฤศจิกายน 2020 Nissan Motor ภูมิภาคตะวันออกกลาง จัดงานเปิดตัว 2021 Nissan Terra หรือจำหน่ายในชื่อท้องถิ่นตะวันออกกลางว่า Nissan X-Terra ซึ่งหน้าตาแบบนี้จะเป็น Nissan Terra Big Minorchange สำหรับเมืองไทย ที่จะต้องเปิดตัวภายในไตรมาส 1 ของปี 2021 หรืออย่างช้าสุดคือไตรมาส 2 ของปี 2021 อย่างที่ทาง Kitsguy เคยบอกไปแล้วว่า ตลาดตะวันออกกลางต้องรอ Terra โฉมใหม่โฉม Minorchange เสียก่อน เพราะลูกค้าในแถบนั้นไม่ค่อยชอบหน้าตา Terra รุ่นปัจจุบันที่ขายในไทยสักเท่าไหร่นัก และยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากดีลเลอร์เมืองไทยว่า หน้าตา Terra ยังดูละม้ายคล้ายคลึงกับรถกระบะกันอยู่ ถึงแม้ว่าทางนิสสันญี่ปุ่นมีการปรับปรุงหน้าตาไปแล้วก็ตาม แต่ลูกค้าคนไทยยังมองว่า Terra ตัวเดิมยังคล้ายกับรถกระบะอยู่ดี 2021 Nissan Terra จึงมีการปรับเปลี่ยนหน้าตารถใหม่หมดจด เปลี่ยนเสียจนเกือบจำหน้าตาของเดิมแทบไม่ได้เลย เพราะมีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าใหม่ ที่มีเส้นสันฝากระโปรงด้านหน้า นูนรับกับเส้นฝากระจังหน้า V-Motion แบบใหม่ ดีไซน์ซุ้มแก้มล้อด้านหน้าถูกออกแบบใหม่หมด เพื่อให้รับกับไฟหน้า ดีไซน์ไฟหน้าทรงบูมเมอแรงแบบใหม่ พร้อมไฟหน้า Signature Light แบบใหม่ ดีไซน์เท่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่หมดจด ทรงเสมือน3มิติ และดีไซน์กันชนหน้าใหม่ที่ดูทันสมัยกว่า Patrol ดีไซน์ใบหน้าของ Nissan Terra Minorchange จะเป็นรถ SUV Body on Frame รุ่นแรก ที่ได้รับอิทธิพลดีไซน์ใบหน้ามาจาก Nissan Patrol มาเต็มๆ แต่มีการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวกว่า และเหมาะสมกับขนาดของตัวรถที่มีขนาดเล็กกว่า และดูเพรียวกว่าด้วย ส่วนดีไซน์บั้นท้ายมีการออกแบบกรอบป้ายทะเบียนใหม่หมด พร้อมดีไซน์ไฟท้ายแบบใหม่ LED ที่ดูเจิดจรัสขึ้นในเวลากลางคืน และมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเลยก็คือ การเปลี่ยนแผงแดชบอร์ดใหม่หมดจด โดยได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจากรถยนต์นิสสันรุ่นล่าสุดมาผสมผสมกัน แตกต่างจากรถกระบะนาวาร่าแบบสิ้นเชิงเลย หากพิจารณารายละเอียดดีๆ จะพบว่ามีการหยิบยืมชิ้นส่วนจากรถยนต์นั่งนิสสันมาใช้ร่วมกัน อาทิ ปุ่มปรับแอร์และมาตรวัดหน้าจอผู้ขับขี่สี เอามาจากนิสสันซิลฟี่และอัลติมาเป็นต้น แต่มีบางสิ่งที่น่าเป็นปริศนาเลยก็คือ แผงแดชบอร์ดเวอร์ชั่นไทย จะมีการหุ้มด้วยวัสดุบุนุ่มสังเคราะห์หรือไม่ เพราะเท่าที่ดูจากในภาพดูเหมือนว่า Nissan Xterra ตะวันออกกลาง ยังเป็นแผงแดชบอร์ดพลาสติกแข็งๆกันอยู่ พร้อมกันนี้ยังมีการออกแบบเรือนเกียร์ดีไซน์ใหม่อีกด้วยนะครับสำหรับสเปค Nissan Xterra ตะวันออกกลางมีดังต่อไปนี้ ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.5 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด 165 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 241 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ และในที่สุดนิสสันก็ได้เบ่งความยาวตัวถังรถออกไปให้ยาวถึง 4,900 มิลลิเมตร นั่นเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนตัวถังด้านหน้าที่ดูยื่นยาวออกไปอีกขั้น พร้อมกับเปลี่ยนดีไซน์ด้านหลังใหม่ จึงทำให้เทอร่าใหม่กลายเป็นรถ PPV ที่ยาวที่สุดของเมืองไทย ส่วนความสูง ground clearance สูงถึง 243 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว ระบบเบรกของ Nissan Xterra คือ หน้าดิสหลังดรัม ตรงจุดนี้ต้องลุ้นกันว่าสเปคเมืองไทยจะได้หลังแบบดิสหรือไม่ ในรุ่นท็อปสุดก็จะได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว สวยงามขึ้นครับสำหรับอุปกรณ์ภายนอกของ Nissan Terra Minorchange เวอร์ชันตะวันออกกลาง หรือ Nissan Xterra ได้แก่ กระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวแบบพับอัตโนมัติ ไฟหน้า LED พร้อมไฟ Signature Light พร้อมระบบปรับระดับไฟหน้าเมื่อบรรทุกจนท้ายเชิด ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อม Follow Me Home ไฟตัดหมอกหน้า LED ไฟท้าย LED สปอยเลอร์ด้านท้าย แร็กหลังคาสีเงิน มือจับประตูภายนอกโครเมียม บันไดข้างโครเมียม ติดตั้งยางอะไหล่แบบล้ออลลอย ภายในห้องโดยสารติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานประกอบไปด้วย พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ Power Hydraulic ปรับระดับได้ด้วยมือ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มหมุนเลือกระบบขับเคลื่อน4ล้อ กุญแจอัจฉริยะ ปุ่มกดสตาร์ทพร้อมรีโมทสตาร์ทเครื่องยนต์ หน้าจอสีผู้ขับขี่ TFT ขนาด 7 นิ้ว หน้าจอมอนิเตอร์ออฟโรด มีไฟ Ambient Light ที่ชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย แอร์ออโต้แยก 2 ฝั่ง พร้อมแอร์ด้านหลัง หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ USB Type A และ Type C หน้าจอความบันเทิงบนฝ้าหลังคาขนาด 11 นิ้ว รองรับ HDMI ลำโพง Bose Premium 8 จุด ระบบความปลอดภัยได้แก่ ถุงลมนิรภัยรอบคัน 6 ใบ Cruise Control Differential Lock ล้อหลัง ระบบ VDC ระบบ Limited Slip ระบบช่วยขึ้นและลงทางลาดชัน กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา พร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันรถ มี Off-Road Mode มาให้ด้วย ระบบตรวจจับอาการผู้ขับขี่เหนื่อยล้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ พร้อมระบบแจ้งเตือนล่วงหน้า ระบบป้องกันการเปลี่ยนเลนกระทันหัน ระบบ Rear Cross Traffic Alert ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง สำหรับ Nissan Terra Minorchange เวอร์ชันเมืองไทย จะได้ข้าวของที่หรูขึ้นกว่านี้หรือไม่ และราคาจำหน่ายจะเท่าไหร่ต้องติดตามกันให้ดี แต่โดยส่วนตัว ถ้าราคาเริ่มต้น 1 ล้านนิดๆ ในเกรด S รุ่นล่างสุด มันน่าจะขายได้ดีพอสมควรเลย เพราะถ้าหานิสสันไม่อยากทิ้งฐานลูกค้าเดิม คือฐานลูกค้าที่เคยใช้กระบะนิสสันตั้งแต่กาลเก่าก่อน ก็ต้องทำให้คนที่เคยใช้รถกระบะตั้งแต่สมัยนิสสัน Big M Frontier Navara เป็นต้นมา มา switching ซื้อ Terra Minorchange ให้ได้ เอาแค่ดันให้ได้ 10% จากฐานลูกค้า Navara รุ่นปี 2007 จนถึงปัจจุบันประมาณ 380,000 ราย นิสสันก็อยู่ได้สบายโกแล้วล่ะครับ นอกเสียจากว่าทีมการตลาดปัจจุบันจะไม่แคร์ฐานเสียงลูกค้าเก่านิสสันเลย ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆๆเลยล่ะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ